กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขเสนอ รายการรู้ทันโรคโดยกรมควบคุมโรค
สภาพอากาศที่ร้อนชื้นนั้นเหมาะแก่การเจริญเติบโตและแพร่ระบาดของเชื้อโรคหลายชนิดนะคะ โดยเฉพาะโรคอุจจาระร่วง ซึ่งอาจจะเรียกได้ว่าเป็นโรคที่มากับหน้าร้อนก็ได้ค่ะ และเราจะมีวิธีรับมือกับโรคนี้ได้อย่างไรนั้น มาฟังความคิดเห็นจากผู้เชี่ยวชาญกันค่ะ
ค่ะสำหรับสาเหตุของภาวะอุจจาระร่วงในส่วนใหญ่นั้น เกิดจากการที่รับประทานอาหารหรือว่าน้ำดื่มที่ปนเปื้อนเชื้อโรค สาเหตุส่วนหนึ่งก็มาจากการเลือกรับประทานอาหารที่ปรุงไม่สุกไม่สะอาด รับประทานอาหารสุกๆดิบๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากเข้าห้องน้ำแล้วผู้ผู้บริโภคลืมล้างมือนะคะทำให้มีอาการปนเปื้อนเชื้อโรคที่ปนมากับมือได้สำหรับการป้องกันภาวะอุจจาระร่วงนั้น หมอขอแนะนำให้ประชาชนทั่วไปนะคะ ล้างมือก่อนรับประทานอาหาร แล้วก็หลังจากเข้าห้องน้ำทุกครั้งนะคะ